สวัสดีค่ะ ตอนนี้เขาเลิกงานแล้วนะคะ สูทกับบ่ทันเปลี่ยนเพราะว่าสูทอยู่ในรถครูเต้ย อันนี้ก็เป็นเงินของพ่อประภากรนะคะเมื่อวานนี้พ่อประภากรให้มาสามพันให้ไปให้อาจารย์นักดนตรีนะคะ ให้เพิ่นซื้อข้าวซื้อน้ำซื้ออาหารกิน เดี๋ยวเขาจะเอาไปให้
อีหลาบ่ใส่เกิบติอีหลาใส่เกิบเนี่ยไป
อ่ะหนูยืมเกินได้เด้อ
อุตส่าห์ติดแสลง
ว่าหลังนะพี่ตังนี่นี่ทีมแดนเซอร์นะคะแดนเซอร์อุ้ย
ไม่ได้ไม่ได้พักแรมครับ
เห็นแต่หน้านะคะขอเห็นเห็นแต่หน้าค่ะเห็นแต่หน้า
เห็นแต่หน้าเห็นแต่หน้า
หน้าใครหน้าพี่เหรอ
แดนเซอร์นะคะ
ตัวไม่เห็นค่ะ เห็นแต่คอกับหน้า
พี่ตังบอกว่าเต้นทะเลไม่ได้ทิปเลยพะนะ
สี่สิบบาท
<laughs>
เดี๋ยวนับกันเด้อครบบ่
เออ นับนับให้ทีมงานอาจารย์นักดนตรีแม่นบอไปซื้อน้ำซื้อเขาวกินเล็กๆน้อยๆน้ำใจจากพ่อประภากรนะคะ พี่น้องค่ะ
ครบ
ครบ ครบก็ไปเลย
ครบแล้วห้ามเลิกนะ
เลิก เลิกตอนนี้แหละ
นี่นะคะผับเราเลิกเสร็จเรียบร้อย อุ้ยเรียกกระติบเนี่ยเลยลบออกไป
ได้ยินนิดเดียวบนอาทิตย์
เอื้อเรียกกระติบแหม่
ไม่ได้ยินหรอก ฟังไม่รู้เรื่องหรอก
แม่นบอกค่ะ
นี่พี่น้อง เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปนะคะ
พี่เต้นค่ะแค่
เธอเต้นยั่วกว่า
เธอเต้นยั่วกว่าพนะ
แล้วเธอเต้นยั่วกว่าไงเดี๋ยวหันหันเป็นต้นก่อนนะเธอเต้นยั่วกว่า
เดี๋ยว อันอาจารย์ทานแน่เดี๋ยวว่าค่ะแป๊บนึง มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆจะให้ค่ะ อาจารย์ทานแน่เด้อต้องถ่ายรูปกันค่ะก้าวหนึ่งเขาไปข้างในบ่ได้เรียกกระซิบบักแห้งแดงจะคืง
พอบนสาม
อันฟิวตอนนี้
ไม่อุ้ย
เอาอยากเป็นแมวแหม
เดี๋ยวเกิน
อาจารย์ทานแน่ตะกะคราวหนึ่งแน่เว่าบ่ถือกับภาษาใดเนาะกัน
เธอขอบคุณค่ะ ไอ้ลิงมันไม่เหมือนเดิม
สวยมาก
เนี่ยก็ไอ้
สวยมาก
ว้าอ่ะ
อันนี้นะคะ
ใช่ล่ะ เอาอาจารย์ดนตรีไปใส่เปิดล่ะ
นี่นี่
อ๋อ มอบเลยใช่ไหม
นี่นี่จานมานี่ค่ะ
เป็นพยานช่วยกันค่ะ
อันนี้
แป๊บนึงว่าสันหาก่อนสิบวิอาจารย์กระถาก่อน stop หยุดไป ข้าง ห้ามหายใจพร้อม ห้ามหายใจ
หนึ่งสองสามอันนี้นะคะเป็นสามพันคะแนนจากคุณพ่อประภากรเป็นพ่อหักหนูนี่แหละค่ะให้อาจารย์ไว้ค่ะซื้อแนวอยู่แนวกินสู้กันกิน
ครับขอบคุณครับ
นี่ถึงมืออาจารย์เรียบร้อยเอาอาจารย์ให้รูปด้วยค่ะหนึ่งสองสามสามสามโอเค
ถ่ายรูปให้แน่เอ้ย อ่านอวยพรให้คุณพ่อประภากรนะคะ
พ่อยังบอก
อวยพรให้พ่อประภากรนะคะ
ขอบคุณพ่อพากรมากๆนะครับ ที่ให้กำลังใจน้องฮักแพงแล้วก็นักดนตรีนะครับขอบคุณมากๆครับ
เดี๋ยวเขาเขาเขากำลังซึ้งกันอยู่เลย มอบกันมาไล่น้ำใจให้ทีมงานอาจารย์นักดนตรีนะคะ ไปซื้อข้าวซื้อน้ำกินเดี๋ยวอาจารย์ให้รูปให้แน่ข้าวหนึ่งขอคนเยอะๆอ่ะเด้อหนึ่งสองสามสามสามเลย
ขอบคุณนะคะ อาจารย์อาจารย์ดนตรีก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่อ่า ที่อย่างนี้
ที่เป็นทีมงานเบื้องหลัง
อ่าเป็นทีมงานเบื้องหลังนะคะ
ว่าสิมาเป็นเสียงเพลงให้เฮาได้อ่า
อ่า ก็ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจทีมงานพวกเขาไม่ว่าจะเป็นพี่แดนเซอร์พี่พี่หมอลำ
นี่นะคะพี่น้องค่ะ
ขอให้พร ขอให้พ่ออยู่สนับสนุนพวกเขาไปนานๆขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
เอาทีมงานอาจารย์นักดนตรีไม่ยังฝากหาพ่อประภากรบ่ค่ะ
ฝากไว้แล้วครับ
ฝากไว้ได้เป็นพ่อเหลือพ่ออ่าเหลือพ่อเหลือพ่อ
ขอให้ ร่างกายสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆโชคโชคมันหมาน
นี่พ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม
คิดสิ่งใดขอให้ได้สมความปรารถนาเด้อ
พ่อหนุ่มสิไปใส่ สาธุเทียนขอบคุณพ่อประภากรนะคะอ้าว
เอ่อ ขอบคุณหลายๆขอให้ คุณพระคุ้มครองเทวดารักษาเทวดารักษาคุณพระคุ้มครอง ให้เจริญรุ่งเรืองในที่การงาน
เดี๋ยว อ่า
ตลอดตลอดไปนะครับ
สาธุค่ะอ่าเดี๋ยวอาจารย์จะเป่านี้เด้ออาจารย์จะเป่านี้เด้อ มีอ่ามาไลมาฝากทีมงานอาจารย์นักดนตรีนะคะจากพ่อประภากรก็เลยที่สอบถามว่ามีอะไรฝากหาพ่อไหม
ขอขอบคุณหลาย ๆ ครับขอให้ลำลำรวยๆเด้อ ให้มาลอยหนึ่งขอให้ได้ขึ้นร้อยล้านนะครับเด้อ
โอ้ยเจริญเจริญทีมงานอาจารย์นักดนตรีเก่งหลายค่ะซื้อจะบอกให้
เก่งเรื่อง
เก่งทุกเรื่องค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามันคือหัว หนูบอกยังผิดบ่นี่ หนูบอกยังผิดบ่ ถึงถึงถึงแล้วแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
เอาอาจารย์ขึ้นหนีไป เอ้ย ดีใจแทนอาจารย์นักดนตรีนะคะพี่น้องค่ะ
อันนี้พี่อะไรคะ พี่ชื่ออะไร
นิก
พี่นิก นิก
เดี๋ยวเจอกัน
พี่นิก พี่นิก
นี่นะคะพี่น้องค่ะมาให้กำลังใจน้องนะคะพี่น้อง ไปเลยฮันแนววะติ
ขอบคุณพี่นิกนะคะเต้นน่ารักมากเลย
เดี๋ยวพวกพี่เจอกันนะคะ บ๊ายบายนะ อ่าทุกคนเลย
ขอบคุณที่มาหานะ
ขอบคุณค่ะ
ดีใจหลาย <laughs>
สวยล้วนไปหมดแล้วตอนนี้
ได้เราเห็นตามสภาพน้ำมงกุฎอยู่แล้ว
ตูดหนูจะบอกว่า
มาแบบ
มื้อนี้หนู
ค่ะ
หนูสร้างตำนานใช่ไหมหนูเต้นเต้นลงหานเต้นแบบมันได้
เออ
feel มาค่ะเธอ
เออ
คนกะลุกเต้น
เออ
ดนตรีกะม่วนคนร้องกะ
เออ
แมน
ขึ้นไปลูกเบื่อ
ม่วน หน้าฮ้านกะม่วนนักร้องกะร้องม่วน
แมน แมน
ดนตรีกับ
จนว่าหนูเต้น จนว่าอันมงกุฎหลุด
ฮาว นั่นล่ะพี่เห็นอยู่อยู่เอ้ยแม่งตลกอยู่แล้วแม่ที่โกแฮง
เออ
เต้นแหงม่วนแหง
แล้วแบบสุดท้ายหันไปหาเอาฝากเลยนะฝากไปหันไปฝากอาจารย์นักดนตรีไว้
ฝากพ่อไว้
<laughs>
อย่าลืมนะคะสาวน้อยลำเพลินโชว์มวดปะนี่อันบรรยากาศหน้าเวทีสามารถระบุได้ค่ะ
เออ
สามารถเป็นผลงานได้ว่าวงเขานี่
อีหลี สุด
เป็นน้องใหม่นะคะ แต่ว่ามาคุณภาพค่ะพ่อแม่ท่านใดผู้ใดอยากได้อยากเอาบุญเอาการเอางานนะคะถ้ายังบ่มีวงหมอลำไปแสดงหรือว่าอยากได้ความม่วนความซื่นจากหมู่เฮากะสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ
แมน
หล่อ
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจน้ำค่ะพี่น้องค่ะ
อ่อนเก่งเก่ง
หมอลำน้องใหม่ หมอลำเพลินปังเพชรนะคะพี่น้อง เป็นเครือข่ายหนึ่ง เป็นเครือข่ายอีก หนึ่งสาขาจากพ่อโจ
จากสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นเป็นลูกของ
แมน
ดี เอ็นเอ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
แมนเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ใช้คำว่าดี เอ็น เอ ได้เลย
ดีเอ็นเอ
สายเลือดเดียวกัน
จากพ่อ
นี่
เออ
นักสู้กับมา
เฮ็ดดีเฮ็ดดีแบบนี้เราต้องไปซ้อมแล้วไหม
เลือดนักสู้
เออ ต้องมีต้องมี
แมน
แล้วก็สิบแปดตุลาคมนี้นะคะ
ตะอ่อน
ฝากผลงานของพี่มิวรัชดาพรน้ำนะคะ ข้าน้องให้ตาย หัวใจก็บ่ย่านบาปบ่เคยสิเทสิลาบ แม่นบาปก็ฮักคือเก่า
เพลงซาเพลงซา
เออ ฝากด้วยนะคะ
คนลุก
พ่อโจรับรองว่า เป็นเพลงชาติหน้าเวทีแน่นอนว่าสัตว์
ปัง แม่นค่ะ ที่ถึงใจพี่ๆอ่า พี่ๆสาว
สาวสองพี่พี่นางฟ้า
นางฟ้าพี่ๆนางฟ้า
คิวทุกคน
เออ อะ
อันผู้นี้นะจักหนาแต่งบ่แต่งก็คือเก่าตลอดพี่น้องเอ้ย
กระสวยคือเก่าเนาะเอ้ย
อีหลี
โค้งหน้าสวย
บอกเขาเป็นถ้าไฮซายานี่ผู้นี้สิเป๊ะตลอดแม่
ผัดดูนะ แต่งมาแต่งกับผู้หายคือเก่า
โอ้
สวยเธอกับสวยค่ะ
เธออะ
ใครว่าน้องหนู
บ่แต่งกับแต่งคือเปลี่ยนเป็นคนละคน
เออ
มีเพลงอยู่เด่นเลย
ใส่ก็มาพูละคน คือไอเนี้ยจะออกโกโก้แต่พอแต่งปุ๊บเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
สวยค่ะ
หนูมามวนจ้ะ
บุคลิกคือเปลี่ยน
บนเวทีกับข้างล่างคนละคน
แมน
บุคลิกบทบาทหน้าที่มันคนละอย่างกัน
อันเนี้ยไลฟ์สดนี่บอกแล้วบอก เอฟ ซี แล้วว่าน้อง
เอ อ
ขอบคุณแอดมินคนใหม่นะคะ
อ่ะคือบุคลิกทุกอย่างจริงๆ
อ๋อ
สวยมาก
ก็คือ
เป็นแอดมินเหรอติ
สวยมาก
ทุกอย่างคือน้องสามารถ
ว่าแม่นยื้อปะโทบอก
สวยมาก
เนรมิตได้
หน้าเวทียิ่งสวย แห้งเต้นแห้งสวย
ดีดดองดองอยู่อันนี้ดีดจักดีดอย่างก่อน
ฝากฝากพี่เตย ฝากพี่เตยปิดช่องให้หน่อยค่ะ ปิดคลิปให้หน่อย
โอ้ยฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องฮักแพงนะคะจังใดน้องก็คือตาฮักที่สุดแล้วในวงอย่างตัวอย่างนะคะ
อ้า
น้องคือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทุกคนในวง เหมือนที่พี่เตยบอกนะคะว่า
ขอบคุณค่ะ
น้องให้หมดทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง น้องคือ support ทุกคนในวงจริง
ติปอันนาเวทีบังหันสี่ร้อยหนูก็ให้พ่อพ่อพ่ออาจารย์ดนตรีเพิ่นไว้แท็ก
ๆแมน
ซื้อแนวอยู่แนวกินค่ะ เพราะว่าเจ้าของก็แบ่งปันเนาะ เราก็ได้อยู่มาแบ่งปัน
นี่นี่ถึงบอกว่าน้องคือผู้ให้แล้วก็อยากให้พ่อพ่อแม่แม่นะคะ เอ็นดูแล้วก็รักแล้วก็สนับสนุนน้อง
ขอบคุณค่ะ
น้องก็เป็นจังซี่ล่ะนะคะอันนี้ก็คือฮักฮักโกโก้คือแบบเบื้องหลังเบื้องหลังเขาเอิ้นว่าด้านล่างเวทีเป็นจังซี่
โกโก้ ข้างล่างกับเทิงเวที
แต่ถ้าบนเวทีพี่ๆต้องการให้น้องเป็นแบบนั้นพ่อพ่อแม่แม่อย่าอย่าด่ามาเออบอกไว้เลยว่าอย่าด่ามาเพราะว่าน้องคือเขาเรียกว่าความสามารถมาก
หนูเป็นได้ <laughs> อา
แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจฝากติดตามผลงานน้องฝากอันนี้ช่องน้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องฮักแพงเหมือนเดิมนะคะ
ฝากช่องพี่เต้ยเต้ยลำเพลิน Official ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะ